พี่เกลือ รายการทั้งหมดที่ทำเนี่ยเวลาทำแต่ละรายการเนี่ยมีความรู้สึกแตกต่างกันยังไงบ้าง
แตกต่างกันมากครับแต่ละรายการมันก็จะมีความเป็นตัวตนของแต่ละรายการนะฮะฉะนั้นตื่นมาตอนเช้าเราต้องบอกตัวเองว่าวันนี้รายการอะไรวันนี้รายการอะไร
อืม
แล้วเราจะหาคุณค่าของมันยังไงเหมือนอย่างตื่นมาตอนเช้าถ่ายรายการเกิร์ลวันเดอร์อย่างเงี้ย
อ่ะเกลือวันเดอร์ก่อน
ผมก็จะคือด้วยตัวเราเองเป็นคนชอบพูดคุยอยู่แล้วเวลาเจอใครเราอยากถามอยากรู้สารทุกข์สุขดิบเขาหรืออยากจะไปร่วมทำอะไรบางอย่างกับเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะเกิร์ลวันเดอร์ก็จะเป็นส่วนตรงนั้นเพื่อทำให้ดาราที่เข้ามาเนี่ยเขาได้คุยกับเราเหมือนเป็นเพื่อน
อื
ได้มาเปิดเผยบางส่วนที่คนดูอาจจะยังไม่ได้รู้จักเขาในมุมนี้ทำให้คนดูได้รักเขามากขึ้นได้รู้จักเขามากขึ้น
ม นี่ไง รายการต่อไปสี่ต่อสี่สี่ต่อสี่ค่ะ
ครับผม
สี่ต่อสี่เนี่ยมีทั้ง สี่ต่อสี่ Family Game และ สี่ต่อสี่ Celebrity นะฮะทุกวันที่มี
ค่ะ
สี่ต่อสี่ Family Game คือเราเหมือนเป็นแบบเราเป็นเหมือนเจ้าบ้านที่เปิดรับคนที่เขาดูรายการเราอยู่จริงๆชาวบ้านจริงๆที่เขามาเราเราเราก็รู้สึกเลยว่าเราอยากจะรอรับต้อนรับเขาในฐานะเจ้าบ้านแล้วเราอยากทำให้เขามีความสุขมากที่สุดอยากให้เขาได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันและเป็นความทรงจำเราไม่รู้จริงว่าเขาจะเจอเราในชีวิตหนึ่งเขาอาจจะเจอเราแค่ครั้งเดียว
ก็ครั้งนั้นแหละ
เราอยากให้เขามีความสุขมากที่สุดเลยฮะและนี่คือคือวิธีการที่เราทำ
ใช่ไหมฮะ
สี่ต่อสี่ Family Game แล้วมันทำให้บรรยากาศของการเล่นเกมกันเป็นครอบครัวเนี่ยมันสนุกและส่งต่อไปถึงคนดูทางบ้าน
เอ
ค่ะ
ส่วน สี่ต่อสี่ Celebrity มันเหมือนแบบเพื่อนพี่น้องในวงการเรากันอยู่แล้ว
อ
ใช่
แล้วก็มาแข่งเกมขำขันกันเหมือนแบบเวลาเราใครไปบ้านใช่ไหมแล้วมาเล่นเกมใบ้คำกันเล่นอะไรเงี้ย
โอ้โห
มันสนุกอ่ะมันให้ความรู้สึกว่าเพื่อนมาบ้านเราเรามาสนุกด้วยกันนะเรามาเฮฮากัน
ไม่สนุกนะคนที่เล่นนะโมโหมากเลยไงฉันต้องชนะให้ได้
มัน
เอาชนะไง
มันก็มีอยู่ไม่กี่คนแหละฮะหนึ่งในนั้นคืออ้อมพิยดา
ไม่อ่ะ
อีกต่อด้วย
ต่อ ด้วย Golden Song
Golden Song Golden Song เป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความฝันนะรายการของเรานะฮะแล้วเป็นเวทีที่ผมชื่นชอบมากเพราะว่ามันเป็นเวทีที่ไม่จำกัดอายุอ่ะทุกคนขึ้นมาบนเวทีด้วยความฝันและต่อสู้กันแบบไม่มีเกี่ยงอายุหรือเพศเลยคนสูงสุดในรายการเราที่มาแข่งขันนะฮะอายุ
ค่ะ
ไอ้
แปดสิบห้า
โอ้ย
นะฮะ
จริงเหรอ
อายุน้อยสุดในรายการของเราเก้าขวบ
เฮ้ย
แต่ทุกคนมีเหมือนกันคือมีความฝันและมีความรักในเสียงเพลงทุกคนมาเพราะว่ามีความสุขในการร้องเพลงและสำคัญรายการนี้ผมชอบคือมันเป็นการนำบทเพลงอมตะเก่าๆของเราไม่ว่าจะเป็นสุนทราภรณ์นะฮะลูกกรุงเพลงเจ็ดสิบเพลงแปดสิบเนี่ยกลับมาถ่ายทอดอีกครั้งให้โดนใจคนยุคสมัยนี้
อืมเลยนะ
พี่หนึ่งพูดดีมากในรายการนี้เขาบอกว่าเพลงพวกนี้จริงๆแล้วมันคือมรดกของชาติ
ค่ะ
และการทำรายการนี้คือการสืบสานและรักษามรดกของชาติเอาไว้อะไร
ขอสักหนึ่งเพลง
มาเร็ว
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วต้องนึกด้วยว่าเพลงไหนจะไม่เสียลิขสิทธิ์ให้รายการ เขียนมารู้เรื่องว่า รู้ไหมใครโสดเนี่ยเป็นรายการที่เราเริ่มตั้งแต่
เราเราร้องไห้กันบ่อยมาก
ใช่
ทำไมอ่ะ
คือคือมันเป็นรายการที่เต็มไปด้วยความรักอ่ะ
มันใช่
คือผมตอนแรกเนี่ยกับความรักเราก็เราก็ค่อนข้างจะศรัทธาในความรักอยู่แล้วแต่พอมารายการนี้ทำให้ผมเชื่อในพรหมลิขิตมากขึ้นจริงๆมันไม่ได้เห็นในแค่ในแง่ความรักของคนหนุ่มสาวมันเห็นความรักในแง่ของพ่อแม่พี่น้องที่มีต่อกันกูรูที่มีต่อสาวโสดของเราทุกวันที่ตื่นไปทำรายการนี้เราแบบมันทำเกิดพลังมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราจะได้เห็นความรักดีๆในหลายแง่มุมซึ่งซึ่งผมว่าสิ่งนี้แหละที่ทำให้คนดูดูรายการนี้แล้วแล้วแล้ว
รัก
ยัง
อืม
รัก
ติดตามอยู่
นี่ไงรู้ไหมใครโสดนะคะ
นะฮะก็ใครที่ศรัทธาในความรักนะครับสาวโสดคนไหนที่คิดว่าฉันอยากจะมีความรักดีๆสมัครเข้ามาได้ครับรู้ไหมใครโสดครับผม
นี่ สุดยอดจริงๆแตกต่างกันมากนะในอารมณ์แต่ละแต่ละ
รายการ
รายการที่ทำอะเนาะ
ใช่ฮะ
นอกจากพิธีกรแล้วเขายังมีซิทคอมซึ่งยาวนานมากๆนั่นคือเป็นต่อ
ใช่ ครับ
ซึ่งตัวเองเล่นคนเดียวไม่พอ
ไม่พอไม่พอ
ไม่พอ
เอาลูกไปเล่นด้วย
โอ้ย
แล้วเหรอ
ไม่ได้หรอกเศรษฐกิจอย่างนี้
ลูกเล่นเป็นใครฮะลูกเล่นเป็นใคร
มาเล่นเป็นลูกของพี่ยมลูกของสักกลินดาวร้ายของเราไปพลาดทำผู้หญิงท้องนะ
ค่ะ สักกรินสักกริน
ไหนไหนมามามาเล่นมุกล็อกหน่อยได้ไหมมุกล็อก
มานี่มานี่มีมีมามาเปล่ามาเปล่า
ถ้า ถ้าฉันไปอุ้มแล้วเขาจะให้อุ้มไหม
อยู่ไหมนะอยู่ไหม
มาเลยมาเลยร้านจ๋ามาออกทีวีแล้ว
ใครไปก็ได้
ไปไหนฮะกระเตงกันไปอย่างเงี้ย
เขาไปเขาไปกันได้ทุกคนเลยเหรอพี่ไม่กลัวใครเลย
นะ ไม่กลัว ไหนทำหน้าเปรี้ยวเปรี้ยวทำไง